ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเตรียมของไปขายเด้อครับผม ได้ทำเลแล้วครับ หาทำเลได้แล้ว พอดีเลยอยู่แถวตลาดครับ เคยมีคนขายอยู่หันพอดีครับเพิ่น เช่าขายก็เลยไปถามเช่าเบิ่งครับ เพิ่นเอาค่าเช่านำ2,000 บาทครับผม บางครั้งก็บ่ได้เช่าเด้อครับ บางเทื่อก็500 1,000ก็มีครับแล้วแต่หม้องครับผม เอาหาเบิ่งเอาครับ ขายบ่ได้เราก็จั่งย้ายที่ใหม่ครับ นี่มีถั่วเต้าหู้ ที่ได้ซื้อครับวัตถุดิบมัน น้ำมันผมใส่ตาดอกไม้ถ้าบ่มีก็เกสรครับ สามมื้อเปลี่ยนเทือนคือเก่าครับ แป้งเท้า ถั่วทองเห็ดเต้าส่วนครับ กระดาษรองโรตีครับผม นม ผมใส่คาร์เนชั่นนะครับ ไปก่อขาย แต่ทีนี้ก็เช็ดถังขยะนำพวกกะทิ พวกนี้ครับ มื้อแรกก็เฮ็ดบ่หลายแล้วครับผม เฮ็ดพอประมาณ กะว่าเบิ่งลูกค้าก่อนครับ สิเป็นจั่งใดครับ ส่วนของของรถก็เอาขึ้นแล้วครับ สิมีร่มครับผม เก้าอี้ไว้ลูกค้านั่งจักสองสามใบ เผื่อมีคนนั่งครับ มื้อนี้ มื้อแรก ขายบ่ดีก็แจกไปครับ ขาแก๊สหัวแก๊ส กระทะ ถังใส่น้ำมัน ถังน้ำ ถังแก๊สผมเอาไปสอง ตัวหนึ่งเอาไปอุ่น ตัวหนึ่งถังหน่อยปิกนิกครับเอาไปอุ่นถังใหญ่ตัวหนึ่ง โต๊ะสองใบ ใบหนึ่งไปซับปังโก ใบหนึ่งเอาไว้ วางปังโกขายครับ มีส่ำนี้แหละครับ ผมใส่รถยนต์ไปครับมันไกลเนี่ยครับ ระยะทางประมาณ20 กิโลแล้วครับ จาก นี้ไป ฮอดตลาดครับ กัน ไผบ่มีรถยนต์ก็เริ่มต้นใหม่ก็ เฮ็ดพ่วงข้างก็ได้ครับ ไป นี่ย้ายที่ใหม่ บ่รู้คือกันว่าจะเป็นจั่งใดครับ คันบ่คือเราจั่งย้าย ที่เก่ามัน ขายดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ เราย้ายมาอยู่บ้านครับก็บ่เป็นหยัง หาใหม่ครับ สู้ต่อไปครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ไปเบิ่งครับว่า เราเตรียมหยังแหน่ครับอุปกรณ์ที่เราจะไปขาย พวกกระชองกระชอนนั่นแหละครับผม ไปนำถาดวางปังโก ช้อน กระช้อนอ่านร่องยังสิครับล่าง เตรียมขึ้นไว้ วันนี้ก็ ลงไลฟ์คลิปแน่เลยครับผม ขอโทษขออภัยอะไรครับ ขยันลงคลิปครับ ผมมีหยังหลายครับวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อครับผม ครับ เดี๋ยวมือเขาขายครับจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับเป็นจังได สวัสดีครับ